สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับวันหนึ่ง Channel นะครับแล้ววันนี้กับช่วงนะครับ ONENEUNGReview นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับกับอุปกรณ์ที่ผมรีวิวไปชิ้นที่หนึ่งนะครับและตอนนี้จะมารีวิวชิ้นที่สองครับปากกา stylus นะครับสำหรับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ หรือว่าแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ได้ทุกอันเลยนะครับ จากดู intro เมื่อกี้นะครับก็คือมันเป็นปากกาที่ใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าชาร์จแบตได้นะครับและสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้เลย ตรง ตรงนี้เออตรงนี้แหละครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับจริงๆแล้วผมแกะไปใช้งานแล้วนะครับซึ่งผมอยากจะใช้งานก่อนแล้วก็ถ้ามันดีถ้ามันเจ๋งยังไงผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนี่เองนะครับ และเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างยังไงนะครับ ไปเลย เอาละครับก็หน้าตากล่องนะครับพัสดุที่ให้มาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเอ่อเขียนไว้ว่าขนาดนะครับ สองจุดสาม มิลลิเมตร นะครับก็จะเป็นเอ่อ Active Stylus Pen นะครับอะไรนะใช้ไม่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรเลยนะครับ เป็นการใช้แบบระบบไฟฟ้าของเขานะครับข้างหลังก็จะมีวิธีการใช้นะครับหรือก็รายละเอียดอุปกรณ์ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ Made in China นะครับซึ่งขอบอกเลยว่า <laughs> อุปกรณ์ของจีนนี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับแล้วก็กล่องผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมแกะเรียบร้อยไปแล้วแหละ อ่าจริงๆแล้วในกล่องอ่ะมันจะมีปากกาหนึ่งด้ามใส่มาอย่างนี้เลย อ่าแล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีสาย ยู เอส บี แถมมาก็คือว่าสาย ยู เอส บี ธรรมดานี่ครับ Micro ยู เอส บี นะจะแถมมาเอาไว้สำหรับชาร์จนะครับซึ่งปากกาตัวนี้นะครับเอาไว้ชาร์จนี่เลยเสียบตรงนี้แล้วเราก็ไปเสียบกับปลั๊กอะแดปเตอร์หม้อแปลงได้เลยนะครับอ่ะโอเคเราข้ามขั้นตอนนั้นไปแล้วกัน มาขั้นตอนการใช้งานเลยดีกว่านะครับขอบอกเลยว่า มันใช้ได้กับทุกอุปกรณ์นะครับจริงๆมันใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ที่เป็นระบบสัมผัสนะครับซึ่งตัวหัวปากกาเห็นไหมครับหัวปากกาจะเล็กมากเลย อ่าเป็นปากกาที่เวลาเราเขียนนี่มันจะรู้สึกว่า มันเราเหมือนเราได้สัมผัสการเขียนจริงๆนะครับ ก็อย่าไปเปรียบเทียบกับพวกตัวดีๆราคาแพงๆนะครับแต่ซึ่งตัวนี้ราคาถูกมากจริงมันไม่ขอบอกราคาแต่ว่ามันถูกจริงๆนะครับถูกมาก หลักร้อยเองอะจริงๆอะหลักร้อย หลักร้อยสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์อะคิดดูดิเออเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูแล้วกันวิธีการใช้นะครับไม่ยากครับตอนแรกซื้อมาก็งงๆเหมือนกันว่ามันใช้ยังไงวะทำไมเขียนแล้วมันไม่ติดวะจริงๆแล้วเขามีสวิตช์ปิดเปิดนะครับตรงนี้เลยนี่ปุ่มสีขาวๆนี่ครับเพียงแค่เรากดทีนึง แค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับไม่เชื่อลองดูครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูโอเคครับหลังจากที่เปิดปากกาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ อ่านี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยเร็วไหมคือบอกเลยว่ามันลื่นมากจริงๆนะครับลื่นในการสัมผัสสัมผัสนี่แบบเหมือนเราใช้นิ้วจริงๆเลยนะฮะตรงหัวมันจะเป็นสแตนเลส เป็นสแตนเลสจริงๆนะ แต่เขาบอกเลยว่ามันไม่ได้มาทำลายหน้าจอของเรานะครับเพราะว่ามันไม่ได้แหลมคมเพราะว่าแบบมันมนนะครับ มนก็สามารถทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวมาลองแอปพลิเคชันดูนะเอ่อเอาแอปพลิเคชันอะไรดีเอ่ยเดี๋ยวลองมาลองทดสอบกันเลยนะครับกับอุปกรณ์นี้นะครับว่ามันจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับกับแอปพลิเคชันนะครับมีมากมายให้เราเลือกนะครับในการเขียนในการใช้เขียนโน้ตบันทึกหรืออะไรสเก็ตภาพต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูอันแรกแล้วกันสเก็ตนะครับ Adobe Sketch Photo Sketch นะฮะ Sketch อยู่ในการวาดรูปวาดอะไรนะครับมันจะง่ายอ่า เห็นไหมครับ ในการ คือได้เหมือนจริงเลยอ่ะเขียนเป็นคือออกมาเป็นลายมือเราเลยนะครับหรือว่าวาดรูปอะไรเงี้ย ถ้าเป็น iPhone เอ่อเจ็ดนะมันมันจะมี ทรี ดี Touch ใช่ไหมครับมันสามารถลงเข้มอ่าแล้วก็ลงเบาๆก็ได้นะครับ หรือว่าลงเข้มอะไรอย่างนี้ มันตอบสนองเพราะว่าตรงระหว่างหัวของปากกานี่มันมีสปริงนะครับเวลาเรากด เวลาเรากดแรงกดเบามันจะมีบอกเราใช้กับ iPhone เจ็ด โอ้โหแต่จริงๆแล้วมันใช้กับทุกอุปกรณ์นะครับไม่ต้องจำเป็นต้อง iPhone เจ็ด ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ายิ่งใช้กับ iPhone เจ็ด ยิ่งยิ่งโอเคเลยนะครับในอรรถรสในการวาดรูปนี้สุดยอดมากผมบอกเลยแบบการลงเข้มลงเบานะครับระบายสีลงหนักอ่าเห็นไหมครับ มันได้ตามใจชอบปากกานี่คือเร็วมากนะครับปากกาตัวนี้ก็ปากกาตัวนี้หลักร้อยจริงๆนะครับผมไม่ขอเปิดเผยราคาแล้วกันนะครับแต่ว่าถูกมากจริงปากกาตัวนี้ใช้งานง่ายครับพอเราไม่ใช้นะครับก็ปิดแค่นั้นครับมันก็ไม่สามารถทัชได้แล้วเห็นไหมครับซึ่งมันช่วยประหยัดแบตแต่จริงๆแล้วแบตเตอรี่นี้ผม confirm ว่ามันใช้ได้นานมากผมวาดรูปเขียนอะไรทั้งวันเนี่ยสามารถใช้ได้ดีเลยนะครับในการเขียนตัวหนังสือ เขียนตัวหนังสือก็นะครับอย่างที่ผมบอกคือออกมาเป็นลายมือแท้ๆของเราเลยเดี๋ยวทดสอบเขียนกันอยู่ ลายมืออาจจะไม่ได้สวยนะ <laughs> แต่คือมันออกมาตามลายมือที่เราเขียนจริงๆนะครับอรรถรสในการเขียนนะครับใช้ปากกาตัวนี้ ผม confirm ว่า work มากนะครับและก็คุ้มมากนะครับน่าจะชื่อยูเนียนะครับยูเนียหรือว่าหรืออาจจะเป็นออกเสียงว่าโยเนียหรือปากกานะครับยี่ห้อนะครับอาจจะยี่ห้อไม่ดังนะครับของจีนแต่ว่าคุณภาพยังกับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะจีนประเทศจีนจะทำมานะครับเดี๋ยวไปดูผลงานที่ผมเคยใช้ปากกาตัวนี้วาดนะครับมาดูกันแป๊บหนึ่งนะและ อันนี้นะครับผมเปิดจาก ipad ของผมนะครับก็เป็นผลงานที่ผมวาดขึ้นมา อ่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะแต่ให้ดูให้ดูการ เอ่อการใช้ปากกาตัวนี้วาดนะครับ อันนี้จะเป็น <laughs> ยอนยอนฮีใช่ไหมชื่ออะไรนะยอนดู <laughs> ยอนฮี ยอนดูนะครับจาก Guardian of the Galaxy นะครับก็ตอนนี้ผมชอบตัวนี้มากเลยวาด ในการใช้วาดนะครับผมก็นี่ครับ ใช้ปากกาตัวนี้อันเดียวเลยจริงๆก็คือเป็นการแบบ ใช้บน ipad นะ ipad ก็ลื่นอะไรอย่างนี้ คือแบบ smooth อะใช้แล้ววาดตัวนี้ก็แจ๋วเลยอะก็คือว่าผมก็วาดทีละทีละขั้นทีละตอนนะ มันถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้ โอเค ก็นี่ครับภาพที่ได้นะครับไอ้ขั้นตอนการวาดผมขอไม่อธิบายแล้วกัน เพราะว่าใช้เวลานานมากกว่าจะว่านี่นี่หลายเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเพิ่งได้แค่หัว <laughs> ก็ฝีมือไม่ได้เก่งมากนะ แต่ก็พยายามฝึกนะครับ โดยใช้ปากกาตัวนี้ครับซึ่งถ้าใครใช้นะครับ ตอนนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ ซึ่งถ้าใครกำลังมองหาปากกาตัวนี้อยู่ถือว่าตัวนี้คุ้มเลยครับกับ Unia Unia ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาถามได้นะครับ ว่าซื้อที่ไหนหรือยังไงนะครับ อยากจะซื้ออยากจะใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยลองเข้ามาถามที่เพจวันหนึ่ง Channel นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ และเป็นไงบ้างครับกับอุปกรณ์แบบนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ ก็ใครที่ชอบถนัดในการวาดรูปนะครับ บนอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ต ipad นะครับ ก็มีความสามารถในการวาดรูปนะครับ สามารถใช้ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัวที่มันแพงมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจริงๆแล้วเราใช้แค่อยากจะให้มันมาแทนนิ้วเรานะครับ แล้วก็หัวเล็กๆแบบนี้ด้วย และราคาก็ถูกด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอชมนะครับ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวนะครับ ก็คือเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอชมแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้วันหนึ่ง Channel ด้วยกันนะครับ แล้ววันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกัน มาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อืม อ่า สบายนะ กดนิดกดหน่อย ลื่นนะครับ <laughs> เย้ บ๊ายบาย